สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาดูการยืดผมด้านหลังนะคะ มีคนถามกันเข้ามาแล้วก็ถามว่าด้านหลังยืดยังไงนะคะ นี่นะคะ แบ่งผมเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำยายืดนะคะ น้ำยาก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกใช้ยี่ห้อไหนนะคะ ก็ทำประมาณนี้นะคะ นี่คือวิธีการยืดโคนผมด้านหลังนะคะ แล้วถามว่าทำไมถึงไม่ยืดถึงตรงปลายนะคะ ส่วนที่ปลายเราเคยผ่านน้ำยายืดมาแล้ว แล้วเราก็ทำสีทำอะไรเยอะแล้วนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำยายืดเยอะๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผมขาดได้นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่า คุณดูเส้นผมของคุณ ถ้าผมแข็งแรงพอที่จะใส่น้ำยายืดก็สามารถที่จะใส่ได้นะคะ แต่ว่าในกรณีนี้ผมไม่แข็งแรงก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็ใช้ตัวบำรุงหรือว่าน้ำมันเคลือบไว้นะคะ เพื่อไม่ให้โดนน้ำยายืดนั่นเองนะคะ แล้วเขาก็จะไปโดนน้ำยายืดตอนที่เราล้างผมออกนั่นเองนะคะ ตรงปลายๆก็จะโดนน้ำยายืดประมาณ ห้า นาทีสุดท้ายของการล้างผมนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ วันนี้ก็มาเน้นด้านหลังนิดนึงนะคะ เพราะว่า มีหลายคนถามเรื่องการยืดผมด้วยตนเองนะคะ แล้วยืดผมแบ่งผมยังไงทำยังไงนะคะ เวลายืดผมเองนะคะ ก็ทำแบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็มาถึงด้านหน้าบ้างแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีวิดีโอการยืดผมด้วยตัวเองด้านหน้านะคะ เราก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในช่องรายละเอียดนะคะ การยืดผมด้วยตนเองในราคาที่ประหยัดนะคะ ปกตินะคะ ผมที่ยืดประมาณนี้แล้วก็ใช้น้ำยายี่ห้อนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ หกพัน ถึง แปดพัน บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรายืดได้ด้วยตัวเองก็จะประหยัดเงินไปนั่นเองนะคะ น้ำยาที่ใช้ก็จะเป็นของ Shiseido นะคะ สูตรสำหรับผมหยิกมากนะคะ สูตร อี เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะ แล้วน้ำยาโกรกก็คือ อี เอ็กซ์ สอง นะคะ หลังจากที่เราล้างผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ หนีบนะคะ เป่าให้แห้งนะคะ แล้วก็หนีบให้เรียบนะคะ หนีบให้เรียบกรณีที่หนีบผมนะคะ ให้แน่ใจว่าหนีบจนผมอยู่ทรงประมาณชั้นละ ห้า ครั้งนะคะ หนีบแบ่งผมบางๆนะคะ หนีบไปประมาณ ห้าถึงหก ครั้งประมาณนี้นะคะ ให้แน่ใจว่าผมเราตรงนะคะ ก่อนที่เราจะใส่น้ำยาบล็อกนะคะ ก็ทำขั้นตอนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดทั้งหัวนะคะ ปกติเวลายืดผมนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเส้นผมของเรานะคะ จะใช้เวลานานแค่ไหนนะคะ เวลาใส่น้ำยายืดแล้วก็ make sure ว่าผมมันอ่อนพอที่เราสามารถที่จะ control เขาให้อยู่ทรงตรงตรงหรือว่าจะม้วนแบบไหนนะคะ ก็ เราต้องดูความยืดหยุ่นของโครงสร้างของเส้นผมนะคะ วิธีการยืดผมก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ แต่ว่าด้านหลังต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราอาจจะมองไม่เห็นนะคะ นี่ก็คือ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่มองไม่เห็นด้านหลังก็แนะนำให้ใช้กระจกอีกบานหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะดูด้านหลังนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าทำบ่อยๆ แล้วก็มีความชำนาญแล้วก็สามารถที่จะทำได้เองนะคะ แล้วเวลายืดผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่น้ำยาถึงหนังศีรษะนะคะ เว้นไว้ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ เพราะว่าน้ำยาเขาก็จะ ซึมไปถึงหนังศีรษะอยู่ดีนะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วเวลาแบ่งผมก็ถ้าผมเราหนานะคะ ก็ให้แบ่งชั้นบางๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆหนีบนะคะ หนีบไปเรื่อยๆจนหมดหัว เสร็จแล้วเราก็ค่อยเตรียมใส่น้ำยาบล็อกหรือว่าตัวล็อกนั่นเองนะคะ หลังจากนี้เดี๋ยวรอดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เวลาเราใส่น้ำยาล็อกผมนะคะ น้ำยาล็อกผมปกติก็ไม่ต้องไว้นานมากนะคะ ทิ้งระยะเวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ถ้าเกิดว่าผมเส้นเล็กมากๆก็ทิ้งระยะเวลาแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะ ผมนี้ค่อนข้างหนามากๆนะคะ ก็จะใช้เวลาในการหนีบในการไดร์เป่าแห้งนะคะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีผมที่ไม่ได้หนามากนะคะ ก็จะ ไม่ได้ใช้เวลานานมากนะคะ นี่คือวิธีการใส่น้ำยาโกรกด้านหลังนะคะ เราก็ใส่แบบนี้เลยนะคะ พยายามใช้กิ๊บให้น้อยตัวที่สุดนะคะ พยายามไม่ให้เป็นรอยนะคะ ทำด้วยความรวดเร็ว ถ้าเกิดสมมติว่าใครยังใหม่อยู่นะคะ ก็ลองทำดูก่อนเป็นช่อๆนะคะ ลองจากด้านหน้าก่อน แต่กรณีที่อยากยืดด้านหลังนะคะ ก็ทำขั้นตอนตามนี้ได้เลยค่ะนี่คือน้ำยาบล็อกนะคะ ก็ใส่ไว้ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมที่จะยกโคนผมแบบนี้นะคะ ผมจะได้ไม่หักนะคะ เวลายืดผมปกติแล้วลูกค้าหรือว่า คุณจะมีความรู้สึกว่าเออมันเหมือนผมขาดหรือว่าโคนผมหักนะคะ เพราะว่าไม่ได้ยกโคนผมขณะยืดและขณะบล็อกนั่นเองนะคะ ก็ทำวิธีแบบนี้นะคะ สอดหวีเข้าไปแล้วก็ดันโคนขึ้นนะคะ แบบนี้ก็เรียกว่าวิธีการยกโคนผมนั่นเองนะคะ ผมก็จะได้ไม่หักนะคะ โอเคค่ะ ลองทำตามดูนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วก็อยากมีผมที่ดูนุ่มสลวย มีผมเส้นตรงนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ผมฟูและผมเส้นใหญ่ผมหยิกนะคะ ก็อยากจะแนะนำวิธีนี้นะคะ ก็ทำแบบ ในวิดีโอได้เลยนะคะ ทำตามขั้นตอนทีละขั้นตอนได้เลย สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่ชมกันมาจนจบ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ยืดออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ